มา
ทำไมกูเล่นแต่ไว้กูต้องเจอด่านเชี่ยนี่
ทุ่ง เหม็นเน่าไอ้เหี้ยเดาไว้เกิดอะไรกันใครวะเนี่ย
ไอ้ล้นกูไอ้ล้นไอ้ล้นมาแล้ว
ไปไปหาเครื่องหาเครื่อง
ไม่มีชิบหายไม่มี
โอ้โหหาเจออยู่กันสี่คนเลย
ไม่มีคำสาปความชิบหาย
หากันจนเจอ มีปั่นไวมีปั่นไว
ผมผมก็มีปันไว้
วาละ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 ว่ากูเห็น
เฮ้ยเฮียช้างช้างมาช้างมา ช้างมา
วาละวาละว่ากูเห็นอะไรขยับแปลกๆไอ้เหี้ยเอ้ยเดอะคลาวด์
ช้างนามีโอช้างนา มึงไปไหนอ่ะ
กูจุกอยู่จุกอยู่
รักตัวกลัวตายซะด้วย
อ่ะนะอ่ะนะเอ้ยเอ้ยฟาร์มเหล็กฟาร์มเหล็กอะดาฟาร์มเหล็กไปเด้ฟาร์มเหล็กไปเด้ เอา what the fuck
<laughs>
ฟาร์มเหล็กยาวๆฟาร์มเหล็กยาวๆ ฉีก
What the fuck
ฉีกจังหวะนี้ผมฉีก
What the fuck What the fuck
นี่แมทดำแมทดำไหนวะแมททึบแมททึบ ระเบิดตู้มีไหม
ไม่มี
กูเข้าไปเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮีย
อ้าวเฟรมมันอยู่ในตู้วะเนี่ย กูมีระเบิดกูมีระเบิดตัวไปปั่นเครื่องต่อไป
ไปเถอะไอ้เฮีย ปั่นไป What the fuck
What the fuck ไอดอลคือโซโห ขนาดนี้มันก็รู้แล้วแหละ
My idol
ปั่นปั่นไอ้เหี้ยปั่นมึงได้เอานี่มาไหมโอเคพิสูจน์ตน
เฮีย อยู่ใกล้ๆกัน
What the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ย skill check ถูกแล้ว รักตัวกลัวตายเหรอ
อื
หืม
ม
มีคนวิ่งเข้าแมทชัดเจนมาก
เฮ้ย
แขวนแล้วเนี่ย เอาไม่ได้แขวนนี่หว่าไล่เพื่อนอยู่ โอ้ยอย่างไวปั่นแบบ super speed super speed
เดอะไวท์แม่งเป็นตัวที่แม่งปั่นไฟโดยใช้กล่องแล้วแม่งไวมากเลยไอ้เหี้ย
อ้าวเนี่ยโดนปลาขวดแล้ว
เออโดนปา
มันไม่
เดี๋ยวก็
มันมันไม่ค่อยปลาขวดเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ มันมันอาจจะเอาเฮ้ย
เราเป็น support ที่ดีเราต้องหนีต่อไปเราต้องหนีต่อไป จุกเท่าที่จำเป็น <laughs> จุกเท่าที่จำเป็นนะหนู
อ้าว what the fuck
ปล่อยมันไป
What the fuck ไม่รู้กูปั่นอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
อุ้ยเหี้ยสกีเกือบเครื่องเกือบแตกเมื่อกี้
กูก็เกือบแตก <laughs> ทำไมมึงต้องจังหวะเดียวกูด้วยวะไอ้ส้นตีนเอ้ย
เมื่อกี้นี่มันเขเอ้เมื่อกี้นี่ขีดมันเกือบมันมันเกือบตะเลิดแล้วเกือบตะเลิดแล้วดีกดทัน กูพูดมีวงศาคณาญาติ
มึงเห็นทุกคนเดียวไง มิโอไล่ข้าวโพดมันขยับอ่ะ
กูไม่มี ใช่ มองอยู่มองอยู่ Perfect skill check ไปช่วยเพื่อนไปเดี๋ยวกูรอตู้ตรงนี้
ช่วยได้หรอ มึงมีระเบิดตู้เหรอ
เออ
ขี้โม้กูสัตว์
พูดจริงไอ้กูมี
เฮ้ยเฮียมันวางยาใหญ่เลยมิโอมันเล่นยาไอ้เชี่ยนี่
อ่าชิบหายละ
เออเออเพื่อนมันมันมันไล่เพื่อนอยู่
ดึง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 
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ถอดจอยก่อนเดี๋ยวเสียงดังติ้งติ้ง
เอาเพื่อนล้มฟรี
ไอ้เหี้ย กู
What the fuck
กูกูกำลังจะมาดึงเลยเพื่อนไปนู่นละ
เร็วมาช่วยเพื่อน What the fuck
What the fuck What the fuck
What the fuck โอ้ โดนยากูเมากูเมา กูเมามิวกูเมากูกูเมามาก
What the fuck
ดึงเพื่อนเร็วดึงเพื่อนเร็ว
พยายามอยู่และแรงไล่กูอะไรทั้งกูทั้งเพื่อนเลยเนี่ย
เอา
เอาไล่กูต่อสิฮะรออะไรแล้ว รออะไรแล้ว รออะไรแล้วรออะไรแล้ว
แม่งล้มเยอะไอ้เหี้ย เออโอ้ยเหี้ยได้แผลฟรีเลยกูเดี๋ยวกูฉีกให้เดี๋ยวกูฉีกให้ มีไดฮาร์ด you know you know
ตามกูตามกูตามกู
มันจะดึงเพื่อนว่ะมิโอดึงเพื่อนเลย ดึงเพื่อนเลยดึงเพื่อนเลยมิโอ เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอ้า
ไม่ เฮ้ยแบ่งกันเล่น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 
โอ้ยไดฮาร์ดไดฮาร์ด
มึงบอกกูช้าไปแต่
โอ้ได เออเมื่อกี้กูบอกช้าไปนิดนึง ไปละกูวิ่งหนีละ
หากูหากู
ปั่นไฟแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนวะไปจะไปดึงเพื่อน อ้าวเชียร์เพื่อนหายไปเลย เป๋เมื่อฉีกไปไหนหรอ
กูฉีกมาบ้านเล็ก
เพื่อนน่ะฉีกหายไปแล้ว
ก็อยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคเดี๋ยวช่วยเพื่อน
ไอ้สัส
มือใหม่ป่าวะไม่เล่นแปลกๆลากมันจะ
มือใหม่มือใหม่มันเป็นมือใหม่ มันเจอไอ้นั่นว่ะ
มิสเตอร์ชีสติ๊กชีสติ๊กนะ อ่าเรียบร้อยแล้วอดเล่นแล้วมั้งน่ะ
โดนอีกแล้ว
เหลือสามโรนเหลือสามโรน
<laughs> สามโลนสามโลนแก๊งไม่ซ่า เพราะกูไม่มีไฟฉาย
อยู่ไหนวะ
ปั่นไฟอยู่บ้านเหลี่ยมเนี่ย
บ้านเล็กบ้านเล็ก มันน่ะอยู่ไหนเฮ้ยไปไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
อยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็ก
ใช่ใช่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ ไปฮิวดิมึงอะ เหี้ยกักตัวกลัวตายขึ้นแล้วเนี่ย
What the fuck you know you know
เอา กูเพิ่ง
ได้ฮาร์ดไม่ได้กูกูตาลาย มันมือใหม่เฮีย กูได้กูไม่กล้ากูไม่ใช่สิกูได้ฮาร์ดไม่ออกกูตาลายตามืดตามัว
เสาตรงนี้ก็มีพาไปไหน
มันพากูวนไปไหนนะ เออ
ไอ้เหี้ยเพื่อนฮิวเสร็จพอดีเลย
ปากกว่ากูโดนห้อย
ปล่อยเพื่อนไปช่วยแล้วกัน
ตรงนี้แม่งโล่งจัดมันต้องเจ็ดสิบสองว่ะ เจ็ดสิบสองไม่ได้เฮียมันเดือดขาว มันโยนยาแล้วกูมึน
อ้าวเหี้ยช่วยกันไวจังวะ มึงดิ้นเหรอมึงมึงดิ้นหรือเพื่อนช่วย
เพื่อนเพื่อนดึง
มาบ้านเล็กก็ได้นะเดี๋ยวกูจุกให้
ทำแผลกูแตกอีกแต่ไว้มึงตั้งใจนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไปแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเอากูเอากู
เออดีละ
เอ้ยเอามาเลย
ผัดกันกินผัดกันกิน
มาเลย มาเลยบ้านเล็กอ่ะบ้านเล็กอ่ะยูโด มาเลยบ้านเล็กอ่ะเอาเหี้ยไปแล้ว
ไปไหน
เอ้ยมันหลงป่ามันหลงป่า
เมาป่าข้าวโพดไอ้เหี้ย
หลงป่าหลงป่า เอาเด้จะวนบ้านเล็กกับพี่เหรอน้อง
เดี๋ยวโนวันเกิด
อ่า วนจะวนบ้านเล็กเหรอน้องจะวนบ้านเล็กเหรอ วนบ้านเล็กเหรอวนบ้านเล็กเหรอ วนบ้านเล็กเหรอวนบ้านเล็กเหรอโอ้ยเฮียพ่วงพ่วงขวดโดนหัวกูกูจุ๊บ
มันมันสโลว์แล้วกูเจ็ดสิบสองไม่ได้
แตะเครื่อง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  แตะเครื่องไม่ทันขึ้นเครื่องกู ไอ้เหี้ยกูไม่น่าวนเข้าบ้านเลยเมื่อกี้ ผิดเลยกู โอ้โหเบสเมนต์ ยี่กับหลุด โถ่ กูไม่น่าวนเข้าบ้านเลยวะ
เล่นไม้ยัง
เล่นแล้วไม้มันไม่มีให้เล่นแล้วนะใครเล่นไม่รู้ โอ้ ไอ้เฮียเพื่อนมีตาดำวะ มันมองใหญ่เลย
จริงอ่ะไอ้เหี้ย
กูสับสนแล้วเนี่ยใครเป็นใครในสัส
ดาดาดา
เกียร์มันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อน กูไปฮิวอ่ะกูฉีกไปฮิวอ่ะ เพมมาหากูบนนี้ดิ รถเกี่ยว
ตรงไหน รถเกี่ยวเขา
เออรถเกี่ยวรถเกี่ยว
อยู่หลังอ่ะ
ฮิวดิฮิวดิ อยู่เลยตรงนี้แหละ
มาขอฮิว
เฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ข้างบนเนี่ย
ฮิว มา
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด เชี่ยตามรอยเลือดกูวะ ไป โอ้ยเชี่ยสะดุ้งเลยสัตว์
ช้างมาช้างมามิว อุ้ยแตกเครื่องแตกเครื่อง
ตามใครไปวะน่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสะดุ้งไอ้เหี้ยเมาส์ลอยเลย
ตาม
สะดุ้งเสียงปีหน้าต่างไอ้ ซ่อมตัวเองแป๊บ เหี้ยได้ครึ่งหลอดว่ะ ชิบหายละ เฮ้ย เอาเฮ้ยวางวางของตัวไหนวะ เออเหี้ย โอ้เชิต เล่นห้องวีกันกู เหี้ยมึงวนบ้านมึงวนบ้านเล็กอยู่เหรอ
โอ้สโล <laughs>
เดี๋ยวกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
จุกเด็กจุกเด็ก จุกเด็กจุกเด็ก
โอ้ยปั่นไฟก็ได้วะ
กูจุกแล้วกูก็นั่งตรงขอบไอ้ตู้ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไม่เห็นกู
อะไรวะเนี้ย
<laughs> มันมีซอกมุมบ้านอยู่อ่ะกูไปมุดตรงซอกมุมบ้านแล้วมันก็ไม่เห็นกูกูก็เลยวนได้สี่ห้ารอบ
ตอนนี้มึงไปวันนี้มึงอยู่ไหนละ
นี่ไงปั่นอยู่แต่เดี๋ยวไว้มีไฟฉาย
มาดึงกูหน่อยเดี๋ยว
อยู่ไหน
ตรงเคนที่เดิมกำลังวิ่งไปหาเครื่องเครื่องที่เสร็จมั้งกัน เอาใครโดนไล่ ไอ้ห่าเอ้ย เฟรมมาเคนที่เดิมกูหน่อยมาดึงหน่อย
อุ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่บนเคมมันอยู่บนเคม
ไม่กูอยู่เคนอีกอันนึง
มันไล่คนนึงอยู่
เออเออโอเคโอเค
มันจุกง่ายไอ้คนนี้ สนุกดี
แต่แต่ว่าแต่ว่ากูวิ่งช้าอยู่ไอ้เหี้ยกูเจ็บอยู่
กูมาแล้วกูมาแล้ว ไหนมันอยู่ไหน
อยู่เคนอยู่เคน
มาแล้วจ้า น้องโล้น
ดึงดึง
มาเดี๋ยวจับหัวล้นหน่อย
โหยมันจุกมันจุกมันเล่นเล่นบัตรเล็กอยู่อะ มีเครื่อง
มีเครื่องปั่นไฟตรงไหนบ้างวะ
เหลือเครื่องตรงเนี้ยตรงเดียวเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใกล้ๆอ่ะมาปั่นตรงนี้ก็ได้วะ มาดิ สวยได้ปั่นไว
เพลงปล่อยด้วย
ไม่รู้จักสองโล้นซะแล้ว
เพื่ออาจจะปั่นเครื่องนู้นอยู่ก็ได้นะเว้ย
ไม่เป็นไรเราปั่นแข่งไป
เครื่องไกลๆฝั่งนู้นมันใกล้ประตูดีนะ
ข้างหลังเราก็ประตูปะวะ
เหรอวะ
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้น
อย่ามาทางนี้กูขอร้อง เฮ้ยชุบปุ๊บปุ๊บอุ้ย สวย
เออ โนวันเปล่า
เฮียตามกูแม่งวิ่งดักเลย
โนวัน
เฮียเอ้ย แม่งวิ่งดักป่าเฮียเอาใครส่องไฟฉายวะ
แตกไหมไฟฉายตาแตกไหม
ยังยังยัง
เปิดเก้าเก้าแล้ว
โอเค เฟรมเปิดเลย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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป body block body block body block
กูไม่บล็อกสุดหรอกกูบล็อกหน้า
บล็อกข้างหลังสิอย่าบล็อกทางกู โอ้โอ้ยเชี่ย
เออ
โลภมากโลภมากไอ้เหี้ย โลภมากก็ไม่ได้สักตัว
อืมแต่ไว้มันมีพลังอะไรบางอย่างว่ะเมียว
เออเร็ว ทำไมกูชนะฆาตกรได้แบบง่ายๆเลยวะ อืม รอดสี่เหลืออีกคนหนึ่งหรือเหลืออยู่เหลือชีสติ๊กวะ ออกแล้ว โอ้เฟรม
อืม
เฟรมดูแต้มกูสิ
อู้ perk มันแน่นมากเลย มีโนวันจริงด้วย
มี Nurse Calling โอมี No One เพลงกล่อมเด็ก perk มาตั้งแต่เพลงกล่อมเด็ก
กับ
แต้มกูสูงสุดเลยอะนะมึง